คนเยอะค่ะ แต่ว่ามาเพิ่มได้นะคะ เก้าอี้มีเยอะมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์นะคะ
ขอเสียงชาวระยองหน่อยแล้ว ขอเสียงความเปลี่ยนแปลงหน่อยแล้ว ขอเสียงของคนที่ต้องการล้มช้างหน่อยแล้ว แต่วันนี้ไม่มีตั๋วช้างนะฮะ พี่น้องครับ ผมโรมครับก็ลุ้นอยู่เมื่อกี้ไอติมจะแนะนำผมด้วยชื่ออะไร แต่ว่าในที่สุดเขาก็ได้สื่อสารไปตามนั้น อย่างที่พี่น้องทราบครับ ว่าในการ เลือกตั้ง เมื่อปีที่แล้ว เป็นการเลือกตั้งระดับชาติ ขอบคุณคุณลุงมากเลยครับ เป็นการเลือกตั้งระดับชาติ เป็นการเลือกตั้ง ที่พี่น้องประชาชนที่เคารพ ทั้งหลายเนี่ย ได้ส่งสัญญาณ บอกไปถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกๆคน ว่าจงดูระยองเป็นตัวอย่าง เห็นไหม ทำเอาบ้านใหญ่เกือบสูญพันธุ์หมดเลย เพราะในการเลือกตั้งสสที่ผ่านมา อย่างที่เราเห็น ปรากฏว่าพรรคสีส้ม พรรคนี้ประกาศชัยชนะครบทุกเขต ตอนนี้มันก็เหลือแค่อบจ ถ้าชนะครั้งนี้สงสัยไม่มีบ้านใหญ่อีกแล้ว
สวัสดีค่ะคุณโน้ต
พี่น้องครับ
เข้ามาเข้าใจกันด้วยนะคะ
ถ้าพูดถึงการเลือกตั้ง โดยเฉพาะอบจ วันนี้นอกจากพี่น้องจะได้เห็นการเปิดตัว สมาชิกว่าที่สมาชิก ที่จะไปแข่งขันเป็นสจกันไปแล้ว จะได้เห็นการเปิดตัว ผู้ที่จะเป็นผู้สมัครของพรรคประชาชนในการล้มช้างที่จะเกิดขึ้น พี่น้องได้เห็น รังสิมันต์โรมซึ่งเป็นสสของพรรคประชาชน ได้เห็นผลิตได้เห็นสสอีกหลายคน
คนเยอะค่ะแต่ว่ามาเพิ่มเติมได้นะคะ
ที่ขึ้นมาเวทีแห่งนี้
มีเก้าอี้เพียงพอค่ะ
พูดเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเมืองท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับชาติ
สวัสดีค่ะคุณพานิสา
ภาพเหล่านี้ที่พี่น้องเห็นคืออะไรนะ
เข้ามาแล้วเคาะใจกันมาเยอะๆเลยนะคะ
มันคือภาพที่แสดงให้พี่น้องเห็นว่า ถ้าการเลือกตั้งอบจปรากฏว่าพรรคประชาชนชนะเลือกตั้ง
คุณณ นักป้อมคะเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาก็ได้ค่ะยังมีอีก
พี่น้องจะได้เห็นเครื่องจักรสีส้มนี้ช่วยกันพัฒนาระยอง การเลือกตั้งครั้งนี้ สิ่งที่พี่น้องจะได้หากพรรคประชาชนชนะ มันจึงเป็นองคาพยพของอนาคตใหม่ของก้าวไกลของพรรคประชาชนที่จะทำงานเต็มที่ใส่เต็มถังเพื่อให้ระยองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พี่น้องครับ พูดไปแล้วเนี่ย
เข้ามาแล้วเข้าใจเยอะๆนะคะ
เมื่อกี้คุณลุงเขาเอาพวงมาลัยมาให้ผม รู้ไหมว่าประโยคที่คุณลุงพูดกับผมเมื่อกี้เนี่ยเขาพูดว่าอะไร
อยากให้ไลฟ์เพจระยองด้วย พอดีว่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงค่ะ
เขาบอกผมว่า ขอต้อนรับนักปราบคอร์รัปชัน
รอบหน้ามีแน่นอนค่ะ
ผมไม่รู้ว่าสุดท้าย การอภิปรายของผมตั้งแต่ตัวช้างการค้ามนุษย์
ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ
ไปจนถึงเรื่องว้าแดงที่เพิ่งพูดไปไม่กี่วันก่อนเนี่ย สุดท้ายมันจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
มีไลฟ์ทางแอปฟ้าหรือเปล่ายังไม่มีเลยค่ะ
ยังตอบได้ยาก เพราะผมไม่มีอำนาจ แต่เมื่อต้องมายืนต่อหน้าพี่น้องชาวระยอง
ขอบคุณค่ะพี่ลุง
มันก็อด
ขอบคุณค่ะคุณสมัย
ที่จะดูเรื่องของการคอร์รัปชันไม่ได้
ชาวส้มเข้ามาเคาะใจเยอะๆเลยนะคะ
เพราะว่าผมเองก็ทราบเหมือนกับพี่น้อง ว่างบประมาณของอบจแห่งนี้มันก็มีเยอะไม่ใช่น้อย ระยองเป็นจังหวัดที่โดดเด่นในทุกมิติ
ตอนนี้ยังตอนนี้ยังไม่มีเบอร์ค่ะเอ่อ
ทั้งด้านการท่องเที่ยว ด้านการเกษตร
อาจจะสิ้นเดือนค่ะ
ด้านอุตสาหกรรม
ถึงจะได้จับเบอร์
พูดถึงระยอง ยังไงเสียภาพลักษณ์ของระยองก็ดี แต่เมื่อเราต้องมาดูเนื้อในดูในรายละเอียดผมทราบดีว่าพี่น้องก็รู้อยู่แก่ใจว่าระยองบ้านของพี่น้องมีปัญหาอยู่อย่างไร ผมเองก็ลอง search อินเทอร์เน็ต
วันนี้คุณพิธาไม่ได้มาค่ะ
พิมพ์คำว่าระยองเปิดใน Google ดูคำว่าข่าวข่าวสาร
วันนี้มีคุณโลม คุณเพชร คุณเบนจา
เปิดมาเจอแล้วฮะสามวันที่แล้ว
คุณไอติม แล้วก็คุณติ่งค่ะ
โรงงานรีไซเคิลไฟไหม้ ตอนผม นำคณะกรรมาธิการความมั่นคงผมก็ไปที่วินโจเซฟ
ใช่ค่ะพี่ลมปลาใสมันมาก
มันกลายเป็นว่าวันนี้ภาพลักษณ์ของจังหวัดระยอง
อ่าไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ตอนนี้มี
ทำไมมันมีแต่ไฟไหม้มีแต่โรงงานระเบิด
ช่องสสเอิร์ธไลฟ์ล่าสุดค่ะ
มีแต่ปัญหาสิ่งแวดล้อมมากมาย
เอ่อคุณทีมจะมาเมื่อไหร่ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ
ผมได้มีโอกาสคุยกับพี่น้องประชาชนจำนวนมากชาวจังหวัดระยอง
ต้องดูคิวคุณทีมอีกช่วงนี้คิวคุณทีมแน่นมากเลยค่ะ
ทุกคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าวันนี้เขาไม่มั่นใจจริงๆไม่ว่าจะเป็นคนฐานะดีมีเงินทองมากแค่ไหนไม่รู้แต่เขาไม่มั่นใจจริงๆว่าอากาศที่สูดเข้าไปในปอดของเขามันจะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์
ถ้ามีโอกาสคุณทีมมาแน่นอนค่ะ
ผมทราบดีว่าปัญหาหลายอย่างมันอยู่เหนืออำนาจของอบจ แต่การเลือกนายกอบจ อย่างน้อยที่สุดเราควรจะได้เห็นนะ เราควรจะได้เห็นถึงความพยายามในการปกป้องพี่น้องชาวจังหวัดระยอง
การเดินทางยังไม่สิ้นสุดค่ะ
รู้ว่าอำนาจไม่มีแต่อย่างน้อยช่วยพยายามทำอะไรหน่อยได้ไหม
พี่เท้งไประยองวันไหน อาจจะใกล้โค้งเลือกตั้งค่ะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะคะ
สำหรับผมนี่คือความการร่วมทุกข์ร่วมสุข
ใช่ ใช่ค่ะเสียดาย
มากไปกว่านั้น ผมก็ลอง ไปอ่านบทสัมภาษณ์
เอ่อช่วงนี้เปิดสภาแล้วค่ะก็เลย
ของ
ยังไม่ค่อยมีเวลาลงใต้กัน
นายก ที่ชื่อนายกช้างเนี่ยพูดกันไม่ต้องปิดบังชื่อ
ก็ให้สสฝั่งใต้อะค่ะลงไปก่อน
เขา
เดี๋ยวถ้ามีโอกาส
นักข่าวถามเขาว่า
สสก็จะตามไปค่ะ
คิดยังไง กับเรื่องของการฝากเด็กเข้าโรงเรียน
ไอติมปลาใสไปแล้วค่ะก่อนหน้าคุณโลมเมื่อกี้
ปรากฏว่านายกช้างคนนี้ให้สัมภาษณ์ตรงไปตรงมา
มีเพจไลฟ์สดอยู่นะคะแต่ว่าจำไม่ได้ว่ามีเพจอะไรบ้าง
ก็เห็นด้วย กับการฝากเด็กลงเข้าโรงเรียน ถ้าเรื่องแค่นี้
คิดถึงคนทีมเหมือนกันค่ะ
คุณยังคอร์รัปชันได้
ใช่ระยองได้เวลาลงช้างพูดถูกต้อง
ส่วนตัวผม ผมไม่สามารถมองนายกคนนี้แล้วไว้วางใจได้เลยว่าเรื่องอื่นๆจะไม่มีการคอร์รัปชัน พี่น้องครับ ผมทราบดีว่าปัญหาการศึกษา มันมีความเหลื่อมล้ำผมทราบดีว่ามีเด็กจำนวนไม่น้อยเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพไม่ได้ แต่งบอบจ สามพัน ล้าน มันควรจะทำให้คนระยองเข้าถึงการศึกษาทุกคนไม่ใช่เหรอ พี่น้องครับ สิบแปดปี พอได้แล้วหรือยัง สิบแปดปี พอได้แล้วหรือยัง
พอแล้ว
พี่น้องครับเลือกตั้งครั้งนี้ ผมจึงมาขอร้อง ฟังเสียงหัวใจอีกครั้ง เหมือนตอนปีที่แล้ว ปีที่แล้วทำให้พรรคสีส้มชนะทั้งแผ่นดินอย่างไร
ใช่ค่ะมีอีกหลายโรงเรียนแต่ว่าไม่ได้รับการสนับสนุนเลย
ปีนี้ พ ศนี้ ก็ทำให้อบจเป็นสีส้มอีกครั้ง ต่อไปนี้ จะไม่มีบ้านใหญ่อีกแล้ว แต่บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านของพี่น้องประชาชนทุกคนอย่างแท้จริง ดังนั้นดังนั้น
มันพอเหรอคะถ้าพวกนี้เป็นรัฐบาล
เลือกตั้งครั้งนี้
เลือกส้มค่ะให้ส้มมาดูแล
ใส่ให้เต็มถังเลือกกองทัพ
คิดถึงลุงตู่
ไปเลย
ไม่เป็นไรค่ะให้แกไปพักเนาะ
แม่ พี่น้องครับ นี่มันแค่วันเปิดตัว เราก็ใส่เต็มถัง แล้วผมจะบอกกับพี่น้องอย่างนี้ เลือกตั้ง ในการเลือกตั้งอบจ ผมอยากจะให้พี่น้อง
ขอบคุณคุณล็อกเก็ตนะคะ
ช่วยกันนะ
เอฟ ซี เวอร์
พี่น้องทราบดีว่าการเลือกตั้งอบจมันไม่เหมือนกับการเลือกตั้งใหญ่
ปราศัยที่เอ่อตลาด ลานลานหน้าตลาดสตาร์ค่ะ
การเลือกตั้งใหญ่คนที่อยู่ต่างประเทศก็มีโอกาสใช้สิทธิ์
ตอนนี้เริ่มดึกแล้วค่ะก็เริ่มมีบ้างกลับบ้างค่ะเพราะว่าแต่ละคนมาไกลมาก
การเลือกตั้งใหญ่คนที่อยู่ต่างจังหวัดก็มีโอกาส ที่จะใช้สิทธิ์ แต่การเลือกตั้งอบจ
รักพักนี้มากขอบคุณมากค่ะ
ครั้งนี้ ถ้าพี่น้อง ไม่ช่วยกันบอกต่อ ไม่ช่วยกันบอกลูกบอกหลาน
อืมใช่ค่ะวันอาทิตย์อ๋อวันนี้เด็กต้องไปโรงเรียน
เราจะไม่ชนะ วันนี้จึงต้องอาศัยการบอกต่อฮะ บอกไปเลยฮะเปิดโทรศัพท์ดู ดูสิ ว่ากิ๊กเก่า ไม่ว่าจะกี่คน ไม่เป็นไรไม่ได้คุยกันเรื่องในอดีตต่อไปนี้คุยกันเรื่องของอนาคต อนาคตของประชาชนทุกคน โทรไปหน่อย อ่ะ เรื่องที่ผ่านมาไม่เป็นไรแต่อนาคตเลือกพรรคประชาชนได้ไหม แฟนคนที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแฟนคนที่เท่าไหร่ นี่คือโอกาสอันดีที่จะได้โทรหากัน แต่ก่อนโทรก็ช่วยรบกวนบอก แฟนปัจจุบันด้วย ว่าโทรไปเพื่อภารกิจของประเทศไทย แล้วระหว่างนี้ อย่าได้มีปัญหากับแฟนคนปัจจุบัน เพราะถ้าทะเลาะทะเลาะทะเลาะเดี๋ยวถึงวันเลือกตั้งไม่ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงขึ้นมาเป็นปัญหาของระยองทั้งหมดอีก ดังนั้นพี่น้องที่เคารพรัก ในการเลือกตั้ง
ของเรามีมีไลฟ์ช่องไหนบ้าง
ครั้งนี้ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เราอะไลฟ์อยู่แต่
วันนี้มีรังสิมันต์โรมสิบคนก็ไม่พอ
หนูตอบคอมเมนต์ให้
มีณัฐพงษ์ยี่สิบคนก็ไม่พอ มีพิธาร้อยคนก็ไม่พอ มีธนาธรพันคนก็ไม่พอ เพราะสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือพี่น้องช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละสายสองสาย
เอฟ ซี
บอกต่อให้ทั่วทั้งแผ่นดินว่าระยองต้องเปลี่ยนไปทำให้บ้านใหญ่สูญพันธุ์ขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ